สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้นะครับ มารับลมที่พัทยาครับก็เงียบเหงาเช่นเคยครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ แต่ก่อนตรงนี้เขาจะให้นั่งปูสาดนั่งกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่ตอนนี้ ปูนั่งไม่ได้แล้วนะครับ ก็น่าจะ โควิดนี่แหละครับเป็นเหตุ นะครับก็เงียบเหงาครับแต่นั่งนั่งกับ เก้าอี้โต๊ะอย่างเงี้ยได้ครับ โต๊ะนั่งม้านั่งเงี้ยได้ครับก็มีคนมาถ่ายรูป ปะปายนะครับ แต่ก็มาได้ครับ กับบรรยากาศก็ดีครับเย็นสบายโล่งดี <laughs> คนออกกำลังกายก็มีเยอะอยู่นะครับ ก็วิ่งออกกำลังกายกัน ส่วนคนมาเที่ยวก็ไม่เยอะเท่าไหร่ นะครับ แต่ก็มีมาบ้าง ที่จอดรถ มีเยอะครับไม่ต้องห่วงครับ จอดหน้าหาดได้เลย แต่ก่อนจอดไม่ได้นะครับ แต่ตอนนี้ทุกวันนี้เห็นจอดกันเยอะเลยครับรถยนต์ฮะ ส่วนรถมอเตอร์ไซค์ก็จอดได้ปกติครับ ชาวต่างชาติก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ ส่วนมากที่เห็นก็จะมีออกกำลังกายนะครับ ถ้าถ้าจะนั่งตามบาร์นี่ผมไม่ไม่เห็นเลยครับเพราะว่าบาร์น่าจะปิดหมดครับ ขนาดโรงแรมยังปิดเลยครับเนี่ย โรงแรมก็ปิด นี่ตรงนี้ ที่แต่ก่อนนี่ชาวต่างชาติจะนั่งกินเยอะมากเลยตอนนี้ปิดแล้วเงียบเหงาครับ ก็มีบ้างครับออกกำลังกายครับก็มาเรื่อยๆครับ ชาวต่างชาติฝรั่ง ออกกำลังกายคนไทยก็เยอะ นะครับส่วนมากจะเห็นออกกำลังกายกัน แต่ถ้าจะมานั่งกินนั่งเที่ยวนี่ไม่ค่อยมีนะครับ ไม่มีเหมือนแต่ก่อน เพราะตอนนี้ก็อย่างว่านะครับ ช่วงโควิดก็เซฟ ตัวเองนะครับ ผมก็เพิ่งมาครับนานแล้วไม่ได้มาก็เพิ่งมาลองมาดูเออก็ ก็พอได้อยู่ครับก็มานั่งห่างๆกันไว้ครับ คนก็ไม่ค่อยมีชุมนุมก็พอได้อยู่ครับมาผ่อนคลายครับวันนี้ ตอนนี้ก็ช่วงเวลาประมาณ หนึ่งทุ่มเศษๆนะครับ วันนี้วันหยุดด้วยนะครับ วันวิสานะครับวันนี้ ก็น่าจะ ไปทำบุญมีไปทำบุญกันบ้างนะครับ คนเลยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็ลมเย็นสบายดีครับ โล่งดี <laughs> สะอาดสะอ้านครับหาด สะอาดมากเลยหาด เศษขยะไม่มีหาดปรับปรุงใหม่นะครับถมทรายลงไปหาดกว้างมาก เดินเล่นได้สบายครับออกกำลังกายอย่างนี้ชิลๆเลยครับ ก็ ไม่มีอะไรมากครับคลิปนี้ก็มาอัปเดตให้ พ่อแม่พี่น้องดูนะครับก็ ยังมาได้ครับยังมาเที่ยวได้ครับแต่ว่าก็ คนไม่ค่อยเยอะเอ่อก็ save ตัวเองนะครับ ก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับผมขอบคุณนะครับที่รับชม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ช่อง เอ็น เจ หกสองหนึ่ง Thailand กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ